หนิงปณิตา การันตีดาราสาวคนนี้แหละคือนางฟ้าตัวจริงในวงการผู้หญิง อีกหนึ่งเพื่อนซี้ที่น่ารักมากๆ ระหว่างวุ้นเส้น-วิริฒิพา ภักดีประสงค์ และหนิงปณิตา ธรรมวัฒนา โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่ และล่าสุด พวกเขาได้ควงแขนออกรายการวูดดี้ มีบางช่วงบางตอนที่สาวหนิงชมวุ้นเส้น ซึ่งพี่วูดดี้ถามว่าสองคนนี้เป็นคนที่เหมือนหรือต่างกัน หนิงเผยว่าวุ้นจะหวานๆ หนิงแนวโผงผาง ขาลุย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเป็นคนพูดตรงๆ พูดแล้วจบ เราไม่ตีความกับการพูดตรงๆของเพื่อน คือรู้ว่าเพื่อนพูดแบบนี้ก็จบ ไม่ตีความต่อ วุ้นเส้นเป็นผู้หญิงที่ไม่น่าเป็นห่วงเลย เป็นผู้หญิงที่แบบ หนิงใช้คำว่าเขาเป็นนางฟ้าจริงๆอะ เขาทัศนคติดี ไม่ซับซ้อนกับใคร ชัดเจนและพูดตรงๆ ไม่คิดอะไรแง่ลบ ชีวิตเขาบวกตลอดเวลา เวลาเขาเศร้าก็เศร้าแป๊บเดียว ไม่นาน เขาจะบอกว่าจริงๆ เดี๋ยวมันก็ดีนะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาอะเศร้านะ แต่เขารู้ว่าจะดึงตัวเองขึ้นมาได้ยังไง เพื่อนมีหลายประเภทนะ ว่าเวลาเราเล่าอะไรให้ใครฟัง เรารู้ว่าเรื่องที่ต้องกระจายไปแน่นอน เพราะว่าวงการมันแคบ แต่วุ้นเป็นคนที่รู้เรื่องลึกของหนิงหลายเรื่องมาก แต่เรื่องไม่เคยหลุดออกไปเลย จบที่วุ้น วุ้นเผยต่อว่าเป็นคนที่รู้ว่าเป็นความลับจริงๆอะ ถ้าเกิดไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครสบายใจ และเป็นคนไม่ชอบเล่าอะไรขนาดนั้น